ครับวันนี้เรามาดูเรื่อง Bump Map กับ Roughness คืออะไรกันนิดนึงนะครับก่อนอื่นเลยเนี่ย อันนี้ก็จะเป็นซีนนะครับที่เรามาดู Material กับ Texture กันนะครับก็จะเห็นมีโต๊ะนะครับก็อยู่ในห้องนะครับ อันนี้ก็จะมีgame mode ที่เปิดอยู่นะครับกด G ก็จะปิดออกไปนะครับ ปกติแล้วเนี่ยใน Unreal Engine จะมีระบบ Real Time ที่เราสามารถเช็คในซีนได้เลยว่าในซีนเนี่ยมี Bump Map หรือ Material ใดๆอยู่ไปที่ตรงหัวข้อ Lit ตรงนี้นะครับ แล้วไปที่ Optimize View Mode แล้วไปที่โหมด Material Texture Scale เราก็จะเห็นว่ามีการใช้ Texture Scale มีการใช้แบบตรงไหนบ้างนะครับ ที่แบบที่มี texture ก็จะมีลายเห็นเป็นขาวเทาดำลักษณะนี้นะเพื่อนๆที่เคยใช้ระบบ Render นะครับไม่ว่าไม่ว่าจะเป็น 3dsmax หรือเอ่อ Revit หรือ SketchUp ที่เป็น V-Ray หรือ Corona ก็ตามก็จะมี texture แบบนี้นะครับ ก็คือเอาไว้ดึง bump นั่นเองนะครับ เราสามารถเช็คได้นะครับ หรือเปลี่ยนวิวได้โดยการไปที่โหมด Lit เช่นเดิม คลิกที่โมเดลตัวนี้นะครับ ก็จะเห็นว่ามี texture อยู่ สอง อันใน element หนึ่ง คือ ไอ ดี หนึ่ง ไอ ดี สอง ถ้าในระบบ render นะครับ อันนี้ก็คือ element หนึ่งก็คือหรือ ไอ ดี สอง ในในระบบ render เรากดที่ปุ่ม browse ตรงนี้นะครับ แล้วก็จะ browse ไปที่ material ลูกนั้นนะครับ กด double click เข้าไปก็จะเจอเป็น อันนี้เขาเรียกว่า material instance นะครับ เป็นจะมี material แม่อีกลูกหนึ่งนะครับ คือลูกนี้นะครับ แต่ว่าสร้างมาเพื่อใส่ค่า blueprint ต่างๆ เราสามารถเข้าไปดู material ที่ใช้ได้นะครับ โดยที่ไม่ต้องเข้า material แม่นะครับ ในโหมด material แม่นี่เราจะไปเจาะกันที่ class advanced อีกทีหนึ่งใน material instance เรากดเข้าไปตรงนี้เลยนะครับ เราสามารถเปลี่ยน map ได้เลยในนี้นะครับ ลากได้โดยตรงนะครับ ดับเบิลคลิกเข้าไป เราก็จะเห็นว่ามีค่า อาร์ จี บี Red Green Blue ใน หนึ่ง เป็น สาม Channel ใน หนึ่ง ภาพเราสามารถจริงๆมี Alpha Channel ด้วยนะครับ จริงๆใน หนึ่ง ภาพเราสามารถเลือกใช้ Channel ไหนก็ได้ในการทำงาน กดเข้าไป R กับ B จะเห็นว่านี่คือค่าขาวเทาดำที่ Material เอาไปดึงเป็น Texture ลักษณะที่เกิดเห็นในภาพลักษณะนี้นะครับ เราก็สามารถเข้าไปดูได้ หรือเปลี่ยนดูแบบ Real Time ได้เลยนะครับ Texture ที่เราเห็นเป็นยังไงบ้างนะครับ ไปที่ Lit นะครับ ไปที่ Optimize ครับแล้วไปที่ Material Texture Scale ก็จะเห็นเป็น Texture ตรงนี้นะครับ อันนี้คือโหมด Texture ธรรมดา แล้วก็เป็น Lit Mode นะครับ ก็จะมี Texture ที่เนียนนะครับ กัดแสงได้นะครับ หรือจะไปดูอย่างอย่างอื่นก็จะมีให้เราเลือกได้ได้หลายอย่างนะครับ เช่น Material Texture Scale ตรงนี้นะครับ ก็คือ Texture Scale ใหญ่เล็กแค่ไหน ยู วี Density ความหนาแน่นของ ยู วี นะครับ ซึ่ง Unreal Engine ทั้งหมดเป็น Real Time ว่าเพื่อนๆก็จะสะดวกในการเข้าเข้าดูงานได้นะครับ Texture Scale Primary Distance ระยะที่มองใกล้ไกลนะครับ มีการ compensate ยังไงบ้างนะครับ อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งในคอร์ส Unreal Engine Basic Lighting ครับ